ดร.นันทนานันทวโรภาสโพสต์ทำไมญัตติชะลอการลงมติเลือกองค์กรอิสระของสวจึงต้องเป็นเรื่องลับลมคมในทั้งที่เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาวุฒิสภาแห่งนี้ก็อภิปรายญัตติเดียวกันนี้เพื่อชะลอการตั้งกรรมการปปช.โดยการอภิปรายแบบเปิดเผยมีสวอภิปรายกันอย่างกว้างขวางประชาชนตาสว่างกับการอภิปรายครั้งนั้นพอมาครั้งนี้จึงลงมติปิดหูปิดตาประชาชนด้วยการประชุมลับการกระทำเช่นนี้น่าจะขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบเก้า ที่ระบุว่ารัฐต้องเปิดเผยข้อมูลและข่าวสารสาธารณะในครอบครองของหน่วยงานของรัฐที่ไม่ใช่ข้อมูลเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐหรือความลับทางราชการตามที่กฎหมายบัญญัติและต้องจัดให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลหรือข่าวสารดังกล่าวได้โดยสะดวกตกลงที่ประชุมลับนี่เกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐหรือความมั่นคงของตำแหน่งสวกันแน่
ท่านประธานคะ
เชิญครับพร้อมแล้วขอให้กดที่ปุ่มแสดงตนเลยครับ
ท่านประธานคะ
เดี๋ยวครับกำลังกำลังให้ลงมติครับ
คือคือคือดิฉันไม่เข้าใจว่าท่านประธานจะถามมติอะไร
ครับ อ๋อตอนนี้รับแล้ว
รับว่าเป็นรับ
อ่า
รับมติหรือว่าให้เป็นรับคือคือให้ชัดๆค่ะ
อ๋อ
คือคือที่ดิฉันจะจะลุกขึ้นมาเนี่ยก็คือจะให้ท่านประธานเนี่ยถามมติให้ชัดเจนค่ะว่า
อ๋อ
ท่านจะให้รับ มติ ญัตติของสวเทวฤทธิ์หรือว่าท่านจะให้การประชุมเป็นลับท่านท่านถามให้ชัดๆแล้วจะได้ลงมติกันได้ถูกต้องขอบคุณค่ะ
ครับผมนะผมจะ ถามอย่างนี้นะครับผมได้ ถามไปแล้วว่ามี จะรับหรือไม่รับเนี่ยมีผู้ใดขัดข้องหรือไม่ ก็ปรากฏว่าไม่มีผู้ใดขัดข้องก็ถือว่าที่ประชุมอย่างนี้แห่งนี้ให้รับญัตติแต่ตะกี้เนี่ยท่าน อเนกบอกว่าขอให้ประชุมลับ แล้วก็มีผู้รับรองออกมา ยกมือมากมายครับแต่เพื่อให้การแสดงตนว่าจะรับจะให้เป็น ญัตติลับ จะให้ประชุมลับหรือไม่เนี่ยนะครับ ให้ชัดเจนครับ ให้มีตัวเลขที่ชัดเจนคือไม่น้อยกว่าหนึ่งในสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงขอให้ โดยให้แสดงตนครับ เชิญอาจารย์นันทนาครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพเดียนนันทนานันทวโรภาสก่อนที่จะลงมติว่าญัตตินี้ควรที่จะเป็นการอภิปรายโดยลับเดียนขอทราบเหตุผล ว่า เรื่องของการที่เราจะอภิปรายกันในเรื่องของการชะลอการลงมติผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระเนี่ย มันทำไมจะต้องเป็นเรื่องลับลมคมใน ที่ประชาชนไม่ได้รับทราบแล้วทำไมสื่อมวลชนจะไม่สามารถที่จะรับรู้และรายงานเรื่องนี้ไปยังประชาชนเพราะว่าประชาชนก็ย่อมอยากจะทราบว่าณขณะที่สวนั้นกำลังจะลงมติ องค์กรอิสระที่ ตัวเองนั้นเนี่ยเป็นผู้ถูกกล่าวหาเป็นผู้ผู้ที่กล่าวหาเขา ตรงนี้การอภิปรายเป็นสาธารณะการอภิปรายอย่างกว้างขวางจะทำให้ประชาชนนั้นเกิดความเข้าใจที่ชัดเจนดิฉันจึงอยากจะถามผู้ที่เสนอยติว่าผู้ที่จะเสนอให้เป็นการประชุมลับเนี่ยเหตุผลอันใดจึงจะมีการที่จะต้องประชุมลับมันขัดกับความมั่นคงของรัฐตรงไหนมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศตรงไหนอันนี้มันควรจะเป็นสิ่งที่ประชาชนได้รับรู้อย่างกว้างขวาง เรามีการถ่ายทอดสดประชาชนควรจะได้รู้ว่าสิ่งที่สวกำลังจะลงมตินั้นมันเป็นเหตุเป็นผลอย่างไรและควรจะชะลอด้วยเหตุผลอย่างไรเดียนจึงคิดว่าผู้ที่เสนอยติให้มีการประชุมลับนั้นเนี่ยช่วยกรุณาเหตุให้เหตุผลประกอบด้วยว่ามันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของรัฐตรงไหนหรือแท้จริงแล้วมันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของตำแหน่งของท่านเท่านั้นค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญเชิญท่านวุฒิชาติครับ เมื่อกี้ท่านวุฒิชาติยกมือก่อนนะเชิญท่านวุฒิชาติครับ
กับกับเรียนท่านประธานครับ จริงๆตอนที่ท่านเทวฤทธิ์เสนอยติเป็นญัตติด่วนพวกเราก็โอเคหมายถึงว่า ก็ให้มีการอภิปรายได้นะครับเพราะว่าจะได้มีข้อยุติ ในการไม่งั้นเวลาจะมีในเรื่องของการเลือกองค์กรอิสระทุกครั้งเนี่ยก็จะมี มี บางท่านเนี่ยก็คือตั้งคำถามนะครับแล้วก็ถามหาความชอบธรรมอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นก็อยากให้สรุปเป็นมติซะมันจะได้สบายใจว่าเออเรื่องนี้เราพิจารณากันไปแล้วไม่ควรหยิบยกขึ้นมาพูดกันอีกนะครับหนึ่งประเด็นประเด็นที่สองครับในเรื่องของการอภิปรายญัตติเนี้ยนะครับเป็นเรื่องขององค์กรอิสระซึ่งไม่ได้มีแค่สององค์กรตามที่ท่านเทวฤทธิ์บอกคือกกต.กรรมการการเลือกตั้งกับศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้นนะครับเรายังผูกพันกับหน่วยงานองค์กรอิสระอีกหลายหน่วยงานและในการอภิปรายบางทีอาจจะเป็นกระทบกระทั่ง นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่จึงขอเสนอให้มีการประชุมลับซึ่งก็เป็นไปตามข้อบังคับในข้อที่สิบสามที่ท่านอเนกวีระพัฒนานันท์เนี่ยท่านได้กล่าวไปแล้วนะครับ นะครับก็ขออนุญาตให้ท่านประธานดำเนินการตามข้อบังคับครับ
ขอดำเนินการขอผู้รับรองเลยครับ ถ้าผู้ใด จะรับรองขอให้กดที่ปุ่มแสดงตนครับผู้ใดประสงค์จะให้มีการประชุมลับขอให้กดที่ปุ่มแสดงตนครับ
Music.